สวัสดีค่ะ อู่ช่างพลดอนเจริญเซอร์วิสสาขานครราชสีมานะคะ วันนี้ อาจจะมาพามาชมรถที่ มีสนิมค่อนข้างเยอะนะคะ ช่างจะทำการขัดสนิมให้ก่อนนะคะ ลูกค้า อันนี้เป็นคันที่เรา ทำการล้างหมักน้ำยาแล้วก็เป่าแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงขั้นตอนการขัดสนิมนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็คือสภาพของสนิมนะคะ ลูกค้ารถที่เราใช้งานมานานนะคะ ก็ จะมีสนิมค่อนข้าง กินเนื้อไปแล้วนะคะ เราจะทำการขัดให้ก่อนนะคะ ลูกค้า เราจะขัดให้ก่อนทุกคันนะคะ ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะขัดออกให้ก่อนนะคะ เพราะน้ำยามันก็เอาออกได้เฉพาะสนิมที่บางๆนะคะ สนิมที่กินเนื้อเหล็กแบบนี้แล้วเนี่ย น้ำยามันก็ยังทำอะไรไม่ได้มากนะคะ เราจะช่วยนะคะ ช่วยขัดออกให้ก่อนนะคะ เราจะขัด ค่ะ เราจะเตรียมผิวให้แบบนี้ทุกคันนะคะ ที่เป็นแบบนี้นะคะ ที่ลักษณะรถเป็นแบบนี้นะคะ ลูกค้า สวัสดีค่ะ อู่ช่างพลดอนเจริญเซอร์วิสสาขานครราชสีมานะคะ ลูกค้า วันนี้พามาชมรถลูกค้าที่อ่ายังไม่เคยพ่นเลยนะคะ แต่ว่าเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะสนิมเยอะนะคะ สนิมค่อนข้างเยอะนะคะ รู้สึกว่า สนิมจะกินเนื้อไปแล้วนะคะ จะค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ขัดออกไปบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงน้ำยาให้นะคะ เป็นน้ำยาหยุดสนิมนะคะ ลูกค้า อันนี้คือขัดออกให้แล้วนะคะ อันไหนที่มันลึกมากๆนะคะ ลูกค้า มันก็จะยังเป็นอ่า มีสีสนิมอยู่นะคะ เราจะขัดให้ลูกค้าแบบนี้ทุกคันนะคะสำหรับรถลูกค้าที่อ่าสนิมกินเนื้อเหล็กแล้วนะคะ พอเราขัดเสร็จแล้วเราก็จะทำการลงน้ำยาหยุดสนิมให้นะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ เราจะอ่า ขัดให้ทุกคันนะคะ ขั้นตอนนี้เราแถมให้ฟรีนะคะ ลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ ในกรณีที่รถลูกค้ามีสนิมเยอะๆนะคะ เราแถมให้นะคะ ลูกค้า เราขัดให้ทุกคันนะคะ สวัสดีค่ะ พี่กมล <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุขสันต์นะคะ แบบนี้เท่าไหร่ แบบนี้นะคะ ลูกค้า สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจบครบทุกขั้นตอนนะคะ ลูกค้า ราคานี้เป็นราคามาตรฐานทั้ง สิบห้า สาขานะคะ ราคานี้เป็นราคามาตรฐานของอู่ช่างพลดอนเจริญเซอร์วิสทั้ง สิบห้า สาขานะคะ ลูกค้า สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจบครบทุกขั้นตอนนะคะ เราทำอะไรบ้าง เรา เราจะทำการถอดล้อถอดยางอะไหล่นะคะสำหรับลูกค้าที่มีกุญแจล็อกยางอะไหล่ให้นำมาด้วยนะคะ เราถอดยางอะไหล่ถอดล้อให้ทั้งสี่ล้อขั้นตอนนี้เราแถมฟรีนะคะไม่ได้บวกเพิ่มนะคะเราจะทำการล้างหมักน้ำยาขจัดสนิมคราบน้ำมันคราบจระบีนะคะลูกค้า ขั้นตอนนี้ก็ไม่ได้บวกเพิ่มนะคะเราแถมให้ฟรีนะคะลูกค้า พอหมักน้ำยาเสร็จเราจะทำการล้างล้างทำความสะอาดอีกรอบนึงนะคะแล้วก็เป่าแห้งเป่าแห้งแล้วก็เช็คดูสนิมนะคะถ้าสนิมเยอะแบบนี้นะคะลูกค้าขั้นตอนนี้เราก็แถมให้ฟรีนะคะลูกค้าเราจะขัดสนิมให้ก่อนนะคะสำหรับรถที่อ่ะสนิมกินเนื้อเหล็กแล้วนะคะแต่สำหรับสนิมบางๆอะไรตามตามรอยตะเข็บอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องขัดก็ได้ค่ะลูกค้าน้ำยาเขาเอาอยู่นะคะ สวัสดีค่ะคุณนา รับประกันให้ไหมคะ อืม อู่ช่างพลทั้งสิบห้าสาขานะคะลูกค้าเรารับประกันสีให้ลูกค้าสองปีเต็มนะคะสีที่ลูกค้าพ่นไปกับเราเอ่อพ่นกันสนิมช่วงล่างไปแล้วเนี่ยนะคะลูกค้าทั้งสิบห้าสาขานะคะเราจะรับประกันให้ลูกค้าสองปีเต็มนะคะสองปีเต็มเคลมให้ฟรีนะคะ เคลมฟรีเติมสีให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นนะคะลูกค้าไม่จำกัดจำนวนครั้งด้วยค่ะคุณนา ลูกค้าเห็นลูกค้าสะดวกเข้ามาที่ร้านได้เลยนะคะกี่ครั้งก็ได้ภายในสองปีนะคะลูกค้าเราเคลมให้ฟรีๆกันไปเลยค่ะ สวัสดีครับ อู่ช่างพลดอนเจริญเซอร์วิสสาขาอมตะนครชลบุรีนะคะลูกค้านี่คือเป็นอ่าสาขาแรกนะคะลูกค้าเป็นสาขาแรกของเรานะคะสาขาอมตะนครชลบุรีเราเราเปิดให้บริการมาสิบ สิบกว่าปีแล้วนะคะลูกค้าให้บริการลูกค้ามานับพันๆคันแล้วนะคะลูกค้ามั่นใจแล้วก็เชื่อใจได้เลยนะคะว่า อู่ช่างพลดอนเจริญเซอร์วิสทั้งสิบห้าสาขานะคะลูกค้าเราบริการด้วยใจคุณภาพอัดแน่นทุกสาขานะคะลูกค้าสะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหนเข้าที่นั่นได้เลยนะคะลูกค้าทั้งสิบห้าสาขานะคะ สวัสดีค่ะคุณกมลขอบคุณมากๆค่ะพี่สุดยอดจริงๆครับอู่นี้ใช้เงิน สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทปกป้องรถยนต์คันละ แปดถึงเก้า แสนคุ้มมากๆครับขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะ สะดวก เข้ามาทำได้เลยนะคะลูกค้าหรือทักจองคิวเข้ามาก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะลูกค้ายังมีคิวว่างนะคะช่วงบ่ายยังมีคิวว่างสองคิวนะคะสำหรับสาขานครราชสีมานะคะลูกค้า คุณสุขสันต์ สำหรับคันนี้ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจบครบทุกขั้นตอนนะคะ ลูกค้าสนใจทัก inbox สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ หรือจะโทร ศูนย์ แปด แปด หก สาม ศูนย์ สาม สอง แปด สอง อู่ช่างพลดอนเจริญเซอร์วิสสาขานครราชสีมานะคะ ลูกค้า ร้านของเรานะคะ ร้านของเราจะอยู่ในปั๊มนะคะ ลูกค้า อยู่ในปั๊ม เค ที นะคะ ปั๊ม เค ที เขียวๆนะคะ ติดถนนมิตรภาพเลยนะคะ ลูกค้า อ่า อยู่ช่วงกิโลสิบนะคะ กิโลสิบฝั่ง ฝั่งขาไปโนนสูงนะคะ ลูกค้า จาก จากแยกกิโลสิบ แยกโนนหมันกิโลสิบเนี่ย มาอีกประมาณ สองร้อย เมตรนะคะ ลูกค้าจะเจอปั๊มเขียวๆเลี้ยวเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านเราจะอยู่ในปั๊มนะคะ สำหรับคันนี้ลูกค้าประสงค์ที่จะพ่นท่อไอเสียนะคะ ลูกค้าสำหรับท่อไอเสียนะคะ ปกติโดยพื้นฐานแล้วเราจะไม่พ่นนะคะ ลูกค้าแต่ถ้าลูกค้าต้องการที่จะพ่นนะคะ เราแถมให้นะคะ ฟรีนะคะ ลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะสำหรับท่อไอเสียนะคะ คันนี้ลูกค้าประสงค์ที่จะพ่นท่อไอเสียนะคะ เราแถมให้นะคะ ลูกค้า คุ้มสุดคุ้มเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับราคานี้ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจบครบทุกขั้นตอนนะคะ ลูกค้า สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะสำหรับลูกค้าที่ยังลังเลอยู่ว่าจะพ่นดีไหมเอ๊ะโรงงานเขาชุบมาให้แล้วเราจะพ่นเหรอพ่นทำไมอ่ะจริงๆแล้วสนิมมันแถมมาด้วยตั้งแต่เรารับรถแล้วนะคะ ลูกค้าสังเกตได้นะคะ ตามรอยตะเข็บต่างๆนะคะ ลูกค้ามันจะมีสนิมแดงๆเริ่มมาแล้วนะคะ ตั้งแต่เรารับรถวันแรกเลยค่ะ ลูกค้า ถ้าเราไม่หยุดสนิมวันนี้นะคะ ลูกค้าเราจะได้แก้สนิม แบบที่มันหนักมากๆแบบนี้แล้วงานแก้มันจะไม่สวยเหมือนงานพ่นกันสนิมนะคะ ลูกค้างานพ่นเราพ่นครั้งแรกเนี่ยมันก็จะสวยเรียบเนียนไปกับผิวเดิมนะคะ แต่ถ้ารถที่มันกินสนิมมันกินจนเนื้อแบบเสียแล้วอะค่ะ ลูกค้ามันก็จะเป็นรอยเป็นหลุมๆอะค่ะ ลูกค้าถึงเราจะเคลียร์สนิมออกได้หมด แต่ว่าผิวเขาก็เสียไปแล้วนะคะ ลูกค้าค่ะเราป้องกันดีกว่าแก้นะคะ เดี๋ยวผมแนะนำเพื่อนๆครับทำอีกหลายคันครับผมขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะพี่ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ยังไงก็ฝากแนะนำเพื่อนๆเอ่อพี่ๆที่อยู่ ใกล้เคียงมาหล่อด้วยกันนะคะ ลูกค้ารับประกันได้เลยนะคะ ทั้งสิบห้าสาขาเนี่ยออกจากออกจากอู่ช่างพลดอนเจริญทั้งสิบห้าสาขานี่หล่อกลับบ้านทุกคันแน่นอนนะคะ ลูกค้ารับประกันได้เลยนะคะหล่อกลับบ้านทุกคันแน่นอนนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ จบที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ลูกค้าเราถอดล้อพ่นดุมให้เคลียร์สนิมให้พ่นท่อไอเสียให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ลูก สวัสดีค่ะสอบถามเข้ามาได้นะคะ ลูกค้า พอเราเคลียร์สนิมเสร็จนะคะ ลูกค้าเราก็จะมีน้ำยาบล็อกสนิมให้นะคะ พอบล็อกสนิมเสร็จ เราก็จะทำการคลุมผ้าคลุมอะไรแต่งต่างๆนะคะ แล้วก็จะทำการพ่นสีกันสนิมให้ลูกค้านะคะเราเรา รับประกันให้สองปีเต็มนะคะ ลูกค้าเรารับประกันให้ลูกค้าสองปีเต็มนะคะ การรับประกันอะไรบ้าง เรารับประกันให้ลูกค้าทุกกรณีนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะ ไปลุยไปขูดไป อะไรมา บางที ลูกค้าเข้าสวนไปไปไปขูดตอไม้ ไปขูดก้อนหินมา เรารับประกันให้นะคะ หรือสีมันหลุดเอง ในกรณีที่หินกระเด็นใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หินกระเด็นใส่แล้วมันกระเทาะไปเรื่อยๆ มันก็จะล่อนออกมาใช่ไหมคะ มันจะหลุดออกมา ก็รับประกันให้ทุกกรณีนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอะไรมานะคะ ขอแค่ลูกค้าเห็นสีมันหลุด มันลอกมันล่อน ลูกค้านำรถเข้ามาที่อู่ได้เลยนะคะ เราเคลมให้ฟรีนะคะ ลูกค้าเติมสีให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นนะคะสองปีเต็มนะคะ ลูกค้าไม่จำกัดจำนวนครั้งด้วยนะคะ ลูกค้ากี่ครั้งก็ได้ ขอแค่ลูกค้าเห็นนะคะสองปีลูกค้าเข้ามาได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากอู่น้องใหม่นะคะ สาขานครราชสีมานะคะ ลูกค้า อู่ช่างพลดอนเจริญเซอร์วิสสาขานครราชสีมานะคะ ลูกค้า ชี้แจงอีกทีหนึ่งนะคะ ร้านเราอยู่ในปั๊ม เค ที เขียวๆนะคะ ลูกค้า อยู่ฝั่งไปโนนสูงนะคะ ลูกค้า อยู่ช่วงกิโลสิบนะคะ ช่วงกิโลสิบแยกโนนหมันมาอีกประมาณสองร้อยเมตรนะคะ ลูกค้าจะเจอปั๊ม เค ที เขียวๆเลี้ยวเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านเราอยู่หลังหัวจ่ายนะคะ ลูกค้าร้านจะอยู่หลังหัวจ่ายเนี่ยค่ะ เราจะเจอร้านแบบนี้ลูกค้าเข้ามาถามได้เลยนะคะ คุณโยโย่ฟังทันไหมคะ คุณคุณโยโย่ฟังทันไหมคะ เมื่อกี้ร้านเราอยู่ในปั๊ม เค ที เขียวๆนะคะ ปั๊ม เค ที เขียวๆช่วงกิโลสิบค่ะ ช่วงกิโลสิบตรงแยกนนหมันนะคะ ลูกค้ากิโลสิบตรงแยกนนหมันนะคะ วิ่งขาไปโนนสูงนะคะ ลูกค้าวิ่งมาอีกประมาณสองร้อยเมตรนะคะ ลูกค้า ลูกค้าจะเจอปั๊มเขียวๆนะคะ ปั๊ม เค ที เขียวๆเลี้ยวเข้ามาในปั๊มได้เลยนะคะ ร้านจะอยู่หลังหัวจ่ายนะคะ ลูกค้า ร้านเราจะอยู่หลังหัวจ่ายนะคะ ฟังทันไหมคะ คุณโยโย่หรือยังไงลูกค้าทักข้อความเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับพิกัดร้านหรือราคาราคาเราจะจะเป็นมาตรฐานทั้ง สิบห้า สาขานะคะ ลูกค้า สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจบครบทุกขั้นตอนค่ะ ทั้ง สิบห้า สาขาจะเป็นราคานี้นะคะ ลูกค้า แต่ว่าโปรโมชั่นจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่สาขานั้นๆจะจัดโปรอะไรนะคะ ลูกค้า แต่ราคามาตรฐานคือ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ลูกค้ารถคอก รถตู้ทึบ ตู้ ตู้แช่แข็งเข้าได้หมดนะคะ ลูกค้าทั้ง สิบห้า สาขาเรารับได้หมดนะคะสำหรับรถตู้ที่ลูกค้าเคยสอบถามเข้ามานะคะ รถตู้โดยสารก็รับได้นะคะ รถตู้โดยสารจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ อ่า สำหรับสาขาโคราชนะคะ ลูกค้าขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะคะแอดมินขออนุญาตทำงานต่อนะคะ ลูกค้ายังไงก็ฝากสาขาน้องใหม่ด้วยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ศูนย์ แปด แปด หก สาม ศูนย์ สาม สอง แปด สอง นะคะ อู่ช่างพลโคราชค่ะลูกค้าขอบคุณมากๆค่ะสำหรับทุกท่านที่ติดตามเป็นให้เป็นกำลังใจให้อู่น้องใหม่นะคะ ลูกค้าขอบคุณค่ะ อ๋อคุณซูชิฉะเชิงเทรามีไหม ฉะเชิงเทราฉะเชิงเทราอ่าเนาะเร็วๆนี้ค่ะลูกค้า เร็วๆนี้นะคะ เร็วๆนี้ค่ะสาขาฉะเชิงเทรานะคะเราจะเปิดเร็วๆนี้นะคะลูกค้าตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนอ่า ดำเนินการอยู่นะคะลูกค้า มีแน่นอนค่ะสำหรับสาขาฉะเชิงเทรานะคะมีแน่นอนนะคะคุณซูชิ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะลูกค้ามีข่าวข่าวความเคลื่อนไหวยังไงแอดมินแจ้งหน้าเพจแน่นอนนะคะลูกค้าสำหรับสาขาน้องใหม่ของอู่ช่างพลดอนเจริญเซอร์วิสนะคะลูกค้า ขณะนี้อู่ช่างพลดอนเจริญเซอร์วิสนะคะเรามีสิบสี่สาขาที่พร้อมให้บริการนะคะมีสาขาที่สิบห้าสาขาบางบอนอยู่ในขั้นตอนการดำเนิน งานก่อสร้างอยู่นะคะลูกค้ายังไม่ไม่แล้วเสร็จนะคะถ้าแล้วเสร็จยังไง เราจะแจ้งหน้าเพจให้ลูกค้าแน่นอนนะคะสำหรับสาขาน้องใหม่ของอู่ช่างพลดอนเจริญเซอร์วิสนะคะลูกค้า สาขานี้คือสาขานครราชสีมานะคะลูกค้ายังไงก็ฝากติดตามเพจให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ ทีมงานโคราชด้วยนะคะ ค่ะขออนุญาตจบนะคะลูกค้าขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามขอบคุณมากค่ะ